เอาล่ะคนดูวันนี้เนี่ยผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำเว้ยคนดูครับร้านลาวาบักตอนนี้นะครับผมภูเขาไฟเขาระเบิดอีกครั้งแล้วเว้ย rate 7เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มจะจัดเลยก็ว่าได้นะและเว็บเขาเนี่ยนะครับผมมีบริการขายบัตรต่างๆด้วยนะบัตรกินหน้าเชลหรือว่าอะไรต่างๆก็เข้ามาดูได้นะครับผมและรับเติมเพชร Free Fire ด้วยนะครับผมหรือว่าโค้ดต่างๆก็มีขายด้วยนะคนดูครับโอเคลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มจะจัดนะคนดูอย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับผมโอ้ยเอาล่ะเงาเงาอยากโดนเหล่ากระบาลไม่ใช่ดิหนาวหนาวอยากโดนเหล่ากระบาลโอเคนะครับผมขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยกันนะครับผมก็วันนี้เนี่ยอยู่ผมนะครับ KINGNONKD กับอากาศโคตรหนาวในวันนี้นะครับผมแน่นอนครับวันนี้เราจะมาทำอะไรวันนี้เนี่ยเราก็จะมีสิ่งแปลกๆใน map อีกแล้วที่แอดมินเนี่ยเอามาค่อนข้างจะอึ้งตะลึงตึงนางกันบอกเลยนะคนดูก็คือหนวดขาวในโลกใหม่เว้ยคนดู ซึ่งผมเนี่ยงงมากเลยว่าเฮ้ยแม่งเอามาแล้วแม่งอย่างหนึ่งเว้ยคือมันเป็นอะไรรู้ไหมคนดูครับ skill เดียวแม่ง map พังอ่ะคือแบบพังอ่ะเอาจริงเห็นไหมทั้ง map นี่คือมันพังอ่ะเอาง่ายนะครับผมโอเคก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ and กด Subscribe and กดแชร์ด้วยกันนะครับผมและคลิปนี้ผมแจกโค้ดใหม่ด้วยนะครับโค้ดล่าสุดเลยเดี๋ยวก็จะแจกในคลิปนี้อย่าลืมนะครับผมกดแชร์กดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับโอเคใครพร้อมแล้ว let's go ไปดูกันเลยครับผม
I guess I'm just a selfish ghost.
เอานะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับผมวันนี้ก็คือว่าหนาวมากๆเลยก็ว่าได้นะคนดูมันเกี่ยวเลยวะแต่ผมอยากคุยกับคนดูไงเข้าใจปะคือกูรักคนดูมากๆเลยแบบหลงไหลคนดูอ่ะคิดถึงคนดูอ่ะคือผมไม่ได้ทำคลิปมา ประมาณ1วันนะหรือ2วันวะไม่รู้อะนะครับผมก็นั่นแหละฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยถึงคลิปเราลงดึกก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาใส่โค้ดก่อนดีกว่าโค้ดนี้นะครับผมเป็นโค้ดใหม่นะคนดูนะครับมันน่าเป็นช่องยูทูบเบอร์นี่แหละนะครับผมซึ่งเป็นช่องอะไรไม่รู้ก็ลองกดไปครับผมนี่เอ้าผมใส่ไปแล้วเหรอ อันนี้ไม่รู้นะกูใส่ไปแล้วหรือวะน่าจะใช่นะครับโค้ดนี้นะครับผมก็น่าเป็น EP คูณ2อะไรประมาณนี้แหละแต่ว่าผมใส่ไปแล้วแหละนะครับผมก็แจกโค้ดทั้งหมดเลยแล้วกันนะผมลิงก์โค้ดอยู่ใต้ล่างคลิปนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมก็ไม่แจกโค้ดเดียวหรอกผมแจกทุกโค้ดอะในคลิปนี้ก่อนมันจะอัปเดตแล้วกันเนาะแต่คิดว่าอัปเดตเหรอมันน่าจะอัปเดตอีกนานเลยนะครับผมคลิปเกมเนี่ยคือแบบกว่าจะอัปเดตนี่ก็น่าจะนานอีก2-3 เดือนไม่ก็1 เดือนนะโอเคนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะพาไปดูสิ่งแปลกๆไว้ก็คือแบบแอดมินแบบเอาแบบพวกแอดมินมาเกรียนกันใน map อะคนดูมันแปลกไหม คือแบบทีเดียว map ระเบิดอะ map แตกอะคนดูก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันดีกว่าอย่าลืมกดไลค์ and กดแชร์กด subscribe ผมด้วยกันนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสิ่งแปลกๆหรือใครมีคลิปแปลกๆเนี่ยสามารถส่งมาในเพจ Facebook เราได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันดีกว่านะครับผมโอเคนะครับผมก็เอาละนะครับเราก็มาอยู่ในหน้าของช่องของคนคนนี้นะคนดูครับ ซึ่งผมบอกก่อนเลยนะว่าเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีหลายคลิปด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คือเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะแต่ว่าเอาง่ายคือว่า ผมจะมาดูคลิปนี้แล้วกันนะครับผม อันนี้ก็มีเด็กน้อยนีโอทำการทำคลิปไปก่อนผมแล้วนะ โอเคนะครับผมก็วันนี้เราจะมาดูพร้อมกันว่า มันเป็นแบบไหนนะคนดู ซึ่งผมชอบมากนะ ในการเอาอะไรแปลกๆมาโชว์ให้พวกเราได้เห็นน่ะคุณดูเห็นหรือเปล่าครับนี่เลย คุณเห็นปะ มันคือบอสหนวดขาวนี่ก็ไม่ใช่นะไม่เชิงเลยก็คือมันเป็น RIP อีกแล้วนะครับผมก็ชื่อเหมือนกับเป็นแอดมินนี่แหละ นะผมแน่นอนครับเขาคือแอดมินนะครับผมนี่ ก็เลเวล 10,000 นะแล้วก็มีตังอยู่ 1,000 ล้าน ซึ่งค่อนข้างจะเยอะเยอะเยอะมากๆเลยแหละนะครับ <laughs> นะครับเยอะมากๆนะครับผมเนี่ยเขาก็เหมือนกับ กิฟผลด้วยกันเหรอใช่ปะ เมื่อกี้ผลปะใช่นะครับน่าจะใช่นะหน้ากิฟเป็นแสงเข้ามาแล้วก็บินเพื่อจะขึ้นไปข้างบนเว้ย คือแม่งแปลกมากเลยคือแบบเฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำแบบนี้มาให้คนดูหรือเป็นคอนเทนต์ของแอดมินงี้เลยเหรออะไรประมาณเนี้ยคือผมก็สงสัยไงก็เลยมาดูพร้อมกันนะวันนี้ นี่ ปกติลิขสิทธิ์ครับขออนุญาตปิดแล้วกันนะครับผมนี่เลย เขาแบบพูดอะไรสักอย่างนี่แหละนะผม power เลยวะ เหมือนกับแบบจะโชว์พลังอ่ะเอาง่ายพลังของหนวดขาวอ่ะเอาง่ายนี่คนดูดูเอาแล้วนะอันนี้คือเขาชาร์จนะคนดูเห็นปะ คือเขาชาร์จแล้วเขาแบบลงไปนะดูดีๆ เนี่ย กู เดี๋ยวนะแปลกๆว่ะแป๊บหนึ่งนะคนดูผมขอไปในเกมแป๊บหนึ่งนะเอาล่ะคนดูเดี๋ยวผมจะมาดูเว้ยก็คือว่า ไอ้ผลสั่นสะเทือนเนี่ยผมขอก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าผมไม่อยากจะดูอย่างเดียวเว้ยผมต้องพิสูจน์ก่อนโอเคคือผลหนวดขาวเนี่ยมันมีผลตื่นแล้วนะโอเคซึ่งผมไปทำมาแล้วนั่นเอง หรือเปล่าวะทำแล้วนะครับผมก็คือนี่มันจะมี skill ประมาณนี้นะนี่แบบนี้แล้วก็อีกแบบหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะคือมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเว้ยมันไม่มี skill แบบนั้นที่แบบ ลอยอยู่แล้วแบบทำฟุบแล้วมันก็ลงไปแบบระเบิดอ่ะคนดูเข้าใจไหมระเบิด map อ่ะเอาง่ายๆเลยนะครับคือมันไม่มีเว้ยมีแค่แบบนี้เดี๋ยวลองดู ulti เลย ulti ก็ไม่มีนะคนดูแบบลงไปอ่ะอ๋อ มันเป็น skill นี้เหรอเฮ้ยผมเพิ่งสังเกตนะ มันคือ skill นี้เว้ยเดี๋ยวเราไปดูในคลิปดีกว่าสรุปมี skill นี้เว้ยคนดูแต่เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเหมือนกับที่ผมทำหรือเปล่ามันจะเหมือนกับ skill ที่ผมทำเมื่อกี้หรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันดีกว่ามาคนดู ลองดูนะอันนี้คือเขาแบบระเบิดลงไปละนะครับผมอุ้ย lag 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 วะนี่ ใช่ไหม lag นะครับผมนี่ lag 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 นี่มันไม่ใช่เว้ยคนดูแต่กลับเป็นอะไรรู้ไหม เนี่ยหลังจากที่ทำเสร็จนะคนดูดูนะปุ๊บนี่ lag ครับแล้วก็ map ได้พังครับผมนี่ map คือพังเลยเว้ยคุณดูเห็นปะ เห็นหรือเปล่า คอลอสเซียมนี่แบบพังไปเลยเว้ยนะครับผม คือมันเป็นพลังของแอดมินแล้วก็เป็นพลังของหนวดขาวที่ทำลาย map เว้ย คือแบบแอดมินเอามาโชว์แบบ what the fucking shit เลยอะคนดูเข้าใจปะคือ map แม่งพังเว้ย โอ้โหคือบ้านแบบล้มแล้วไม่มีคลื่นนะคนดูจะกลายเป็นอย่างอื่นนั่นเองนะผมเนี่ยคนดูเห็นปะ เขาก็ซูมให้แล้วเนาะ คือแบบสุดๆอะ สุดของรุ่นก็คือแบบนี้เลยนะครับผม ผมเพิ่งเคยเจอเหมือนกันเนี่ยคือลงมาเว้ยลงมาเลยแบบ <laughs> คือเดี๋ยวคือเอาง่าย map มันพังไปหมดแล้วคนดูคือแบบเดินไม่ได้แล้วแบบเหมือนเป็น bug ของเกมไปเลยอะเข้าใจปะ เนี่ยคือมันเป็น bug ของเกมไปเลยครับนี่ ข้างล่างก็โล่งโจ้งไม่มีอะไรโพนิกิฟก็หายไปตั้งนานเนาะเราไม่เห็นโพนิกิฟตั้งนานแล้วนะครับผม คนก็สงสัยอยู่ว่าโพนิกิฟหายไปไหนนะครับส่วนตัวผมก็ไม่รู้ เหมือนกันนะครับผมตรงนี้เลย นะจ๊ะ โอเค มา ก็อันนี้ก็คือแบบเริ่มหายไป โอเค แล้วก็ลงน้ำเหมือนเดิมครับเอาง่ายๆคือชิ้นส่วนก็เริ่มแบบแตกหักแล้วก็เริ่มหายไปอะไรประมาณนี้นะครับผมเนี่ยคุณดูเห็นป่ะ นี่เริ่มหายละเริ่มหายละนี่เริ่มหาย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะ คือหลังจากนั้นก็คือว่านี่เลยครับคนดู คือมันไม่ได้เป็นที่เดียวที่หายไปนะ มันเหมือนกับเป็นทั้งแมปเลยนะครับผมนี่เหลือแค่ NPC เองนะ คือเป็นอะไรที่แบบว้าวสุดยอดมากๆนะครับผมเพิ่งเคยเห็นเลยนะเนี่ย คือแบบแอดมินมาทำแบบนี้จนแบบแมปพังเลยหรือว่าอะไรประมาณเนี้ย คือแม่งโคตรเท่นะครับผมโอเคก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูสิ่งแปลกๆอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับผมมันมีอีกอย่างหนึ่งนะก็มีคนสงสัยกันมาเยอะแยะมากมายเลยเนาะโอเคเดี๋ยวเราโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราพาไปตรงเรือผีนะครับผมก็คือว่า สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับหรือว่าเพิ่งมาติดตามผมหรืออะไรประมาณนี้เนาะอาจจะไม่เคยเห็นผมพาไปจุดๆหนึ่งก็คือว่า คนอาจสงสัยกันมาเยอะแยะมากมายนะครับผม ซึ่งตอนนั้นนะผมทำไปตั้งนานแล้วเว้ยนะครับผมแต่ก็ยังไม่มีคนที่จะรู้นะ คือว่าเป็นตรงนู้นนะคุณเข้าใจปะคือมันทะลุไปเว้ย มันจึงเหมือนกับอยู่อีกโลกหนึ่งจริงๆมันก็ไม่อยู่โลกอีกโลกหนึ่งหรอกมันคือตรงนั้นแหละนะครับผม ซึ่งเราเนี่ยสามารถไปได้มันไปแล้วมันมีอะไรบ้างมันก็มีอะไรครับมันเป็นจุดที่ค่อนข้างจะชมวิวและเป็นการบั๊กเข้าไปซะมากกว่านะครับผม เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะสอนบั๊กเข้าไปนะไอซีดอยู่ไหนนะเนี่ย
มีมาแล้วพี่
โอเคโอเคโอเคอยู่ไหนวะ กูไม่เห็นโอ้โหไอห่าเอ้ยโอเคโอเคมี5โอ้โห600
เนี่ยมังกรดำมาแล้ว
mastery และแอคเพื่ออะไรวะโอเคนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ก็ไม่ได้แอกเนาะ
subscribe ด้วยกันตอนแรกนะเข้ามาแล้วก็ตรงนี้เลยคือเราไม่ต้องเสียเวลาบินไปหรอกคนดูบินไปมันโคตรนานเลยเว้ยแล้วแบบมันเสียเวลานะครับผมซึ่งเราเนี่ยเข้ามาในเรือนี้ดีกว่านะมันเร็วมากเลยโอเคไปตรงไหนต่อน้องชาย โอเคตรงไหนเอ่ย
ขึ้นมา
โอเคขึ้นไปแล้วก็มาตรงที่บอสใช่ไหมหลังจากนั้นให้เราบักนะครับผมอ่ะไปนะ
แล้วก็ ชึบแล้วก็บิน
โอเค แป๊บแป๊บแป๊บรอก่อนไอ้ห่าเอ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคุณติดบั๊กว่ะซิดอีกรอบนะ3 2 1 ชึบชึบชึบนานจัดชึบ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 กดรัวๆ
เงา
ปึ๊บ
เฮ้ย
ปึ๊บเฮียปึ๊บไปมาปึ๊บไปมาไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรนานเลย
เฮ้ยเพื่อนมีอยู่ทางนึงนะ
โอเคได้ละได้ละโอเคมาบินมา
โอเค
เอาผลเลยมันก็ได้นะแต่ผมแนะนำเป็นผลมังกรนะมันจะได้ง่าย
บิน
นะครับแต่ว่าผลอื่นนี่มันคือมันยากนะครับผมก็คือเราต้องกระโดดยังไงไม่รู้อะผมก็จำไม่ได้แต่ผมคิดว่ามังกรเนี่ยดีสุดละโอเค
เกือบตาย
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนลงมาข้างล่างใช่ไหม
ตรงผมอะพี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ระวัง
ตายเหมือนกันเนี่ยฮะเอ้ย
เกือบ
เราเดินได้ใช่ไหมตรงเนี้ยขอบ
เนี่ยพี่ อย่าเดินลงไปอ่ะมีไม่รู้ผมจำไม่ได้ว่าตรงนี้ตายไหมนะ
ใช่ก็คือว่ามันจะมีจุดตายนะคนดู คือมันมีจุดตายนะครับผมเหมือนกับแอดมินเขาใส่จุดตายมาอยู่แถวๆเนี้ยคือเนี่ยนะโดนไหมดูคนดูนะเฮ้ยตรงนี้ไม่เป็นไรหรอ
ไม่เป็นไรพี่ถ้าเกิดพี่ขึ้นไปใน hitbox สีแดงอ่ะนั่นคือพี่โดนแบบตายแน่100%อ่ะ
อ๋อโอเค ตัวนี้คือชิวๆใช่ไหมเดินได้ว่างั้นอะ
ชิวๆ
โอเคชิวๆเฮ้ยมึงใจเย็นดิได้ปะ
ตัวดวงไปแป๊บนึง ชิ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 อ้าตาย
ไอ้ห่าเอ้ยมึงตาย มึงต้องบินมาใหม่ใช่ไหมเนี่ยไอ้ห่าเอ้ยบ้ากาม
ไม่เป็นไรพี่บินเร็ว
โอเคโอเคไม่เป็นไรซีดแล้วมึงมีแบบสิ่งแปลกๆอะไรปะตอนเนี้ยมันมีไหมหรือไม่มีละมีแค่นี้ หรือไง
ไม่มีแล้ว
มันก็น่าจะมีแค่นี้แหละคนดูก็คือว่าพี่เอาคลิปนี้ให้เด็กดูเว้ยที่ไอ้
เออ อืม
หนวดขาวอ่ะมันระเบิดแมปเว้ยมึงเห็นยังวะเฮ้ย
เห็นแล้วพี่
นั่นแหละนั่นแหละที่นีโอมันทำนะ
อันนั้นรู้สึกแอดมิน
ใช่อันคือแอดมินนี่แหละนะครับผม <laughs> ซึ่งแบบสุดยอดไปเลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมแต่ผมอยากเห็นกับตาตัวเองจริงๆว่ามันจะมีไหมอย่างเงี้ยคืออยากเห็นกับตาจริงแต่ว่าแอดมินเขาทำในเซิร์ฟวีเนาะเขาไม่ได้ทำแบบว่าพวกแบบว่าออนไลน์แบบธรรมดานะคนดูเขาทำในเซิร์ฟวีก็เลยไม่ได้ส่งผลอะไรต่อคนที่เล่นหรือว่า player ที่เล่นเนี่ยนะครับผมเขาเลยไม่ได้มาเดือดร้อนอะไรสักอย่างอะคนดูเข้าใจว่าโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับประมาณนี้ก่อนละกันเนาะถ้าเกิดว่า โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยกันนะครับผมถ้าเกิดว่ามีสิ่งแปลกๆอะไรอีกนะครับผมก็สามารถทักเพจ Facebook ผมมาได้เลยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะมีแอดมินตอบแน่นอน 100% นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายครับผม see you ครับผมโอเคบินชิวๆก่อนชิวๆแล้วก็ตายมาตรงนี้ตายแน่นอน easy
Getting older.